สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของประกาศตัวละครเกิดใหม่ล่าสุดนะครับก็ตัวละครเกิดใหม่ล่าสุดเนี่ยเป็นตัวละครจากเทศกาล White Day ทั้งสามตัวละครเลยก็จะเป็นเบียคุยะ อิจิโกะสีขาวแล้วก็งินนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าสามตัวละครนี้เนี่ยเกิดใหม่แล้วมีประโยชน์มากๆเลยในเรื่องของลิงก์มีประโยชน์ทั้งสามเลยนะครับใช้งาน แตกต่างกันบ้างนะครับบางตัวแตกต่างกันเล็กน้อยนะแต่บางอันก็ไปเน้นแรงเลยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันสำหรับการเกิดใหม่ครั้งนี้นะครับ ทั้งสามตัวละครตามที่บอกเลยนะครับเบียคุยะอิจิโกะสีขาวแล้วก็งินเกิดใหม่ได้แล้วเนาะก็ตั้งแต่วันที่คลิปลงก็คือวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดมีนาตั้งแต่บ่ายสองโมงเป็นต้นไปคุณสามารถ ไปทำตัวละครตัวนี้ให้เกิดใหม่ได้เลย ซึ่ง อย่างอิจิโกะสีขาวเนี่ยค่า status เนี่ย สูงขึ้นเลยนะครับสูงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยสำหรับค่า เอส พี นะอิจิโกะสีขาวนะครับเป็นเผ่ายมทูต Hollow แล้วก็เป็นตัวละครสีส้มนะครับ เป็นสาย skill เน้น เอส พี เป็นหลักนะครับซึ่ง เอส พี ที่เลเวลสองร้อยเนี่ยอยู่ที่แปดร้อยหกสิบสองหน่วยถือว่าเยอะเลย นะครับมันดียังไง เอส พี เยอะ ก็ลิงก์เอาไปใช้นะครับตามที่ผมบอกว่าทั้งสามตัวละครเนี่ยเอาไปใส่เป็นลิงก์ได้ยิ่งค่าพลังยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งมีประโยชน์ นะครับยิ่งมีประโยชน์กับตัวละครที่เอาไปสวมใส่มันจะได้ค่า status เยอะขึ้นนะครับ อิจิโกะสีขาวเนี่ยเป็นผู้สังหาร อารันคานะครับตีอารันคาได้แรงขึ้นถ้าไม่ตายทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกการโจมตีของเขาการโจมตีปกติ skill หนึ่ง สอง สาม สามารถมีโอกาสนะครับโอกาสทำให้ศัตรูติดอ่อนแรงได้ท่าสามเป็นท่าที่สามารถชาร์จได้นะครับในเรื่องของ gameplay ก็ เล่นได้ระดับหนึ่งใช้คำว่าเล่นได้ระดับหนึ่งแล้วกันหอคงหอคอยเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะครับ ลิงก์ของอิจิโกะสีขาวนะครับอันนี้คือจุดขายเลยลิงก์แรกของเขาเนี่ยความเสียหายของ skill แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นลิงก์ตั้งต้นที่ผมมองว่ามันได้เยอะในเรื่องของความแรงความเสียหายนะครับส่วนในเรื่องของลิงก์สองหลังจากเกิดใหม่คุณจะได้เมื่อเลือดเต็มนะครับเมื่อพลังชีวิตคุณเต็มเนี่ย คุณจะได้ค่าพลังโจมตีทั้งหมดแรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีลด cooldown ก็จริงแต่ลิงก์นี้เนี่ยมันไป way ที่แบบเน้นแรงไปเลยผมชอบมากกว่าที่เป็นความแรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ส่วนตัวนะผมชอบมากกว่าลิงก์นั้นเพราะว่าไอ้นี่คือแบบมาแรงเต็มที่เน้นสวมใส่เลย เอาไปใส่ให้เพื่อนตอนตีกิวได้ดีเลยเวลาคุณจะ bomb guild นะครับอย่างเช่นคุณอาจจะใช้ ตัวละครสีส้มเป็นตัวละครข้างในการระเบิดกิลสักอย่าง ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ตอบโจทย์นะครับเป็นลิงก์ที่ดี อ่าเป็นลิงก์ที่ผมมองว่าดีรองลงมาจากลิงก์ไอเซนหอคอย นะครับที่เพิ่มความแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้มันจะ อ่อนกว่าของไอเซนหอคอยเพราะว่าไอ้พวกลิงก์หอคอยเนี่ยตัวละครหอคอยมันเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อลิงก์ดีๆอยู่แล้ว นะครับไอ้นี่คือเกิดใหม่ผมบอกว่ามาระดับนี้นี่ถือว่าดูดีเลยนะครับเป็นลิงก์ที่แบบ เน้นแรง อ่าเอาไประเบิดกิวเอาไป bomb กิว นะครับก็เป็นลิงก์ที่ดูดี ระดับต้นๆเลยสำหรับผมนะ ability ที่เขาได้รับนะครับความเสียหายโจมตีปกติ กับความเสียหายของ skill แรงขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกหนึ่งถ้าไม่ตายบวกความแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออีกฝ่ายติดอ่อนแรงติดเพิ่ม ห้า วิลบเฉินบวกหนึ่งแล้วก็ตัวเขากันอ่อนแรงเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ติดอ่อนแรงนะครับในเรื่องของ ability ที่ได้รับมันไม่มีอะไรโดดเด่นก็จริงนะครับแต่ว่า ในเรื่องของลิงก์ตามที่บอก โดดเด่นมากสำหรับอิจิโกะสีขาวตัวนี้ อ่า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปสำหรับตัวละครต่อไปนะครับอิชิมารุงิน เป็นเผ่ายมทูตนะครับแล้วก็เวอร์ชันสีเขียวเป็นสาย skill เอส พี อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบแปด หน่วยผู้สังหารอารันคา ถ้าไม่ตายเนี่ยทำให้ศัตรูติดพิษได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับการกดไม่ตายลิงก์ของเขาเนี่ย ตั้งต้นเป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลิงก์เกินใหม่ ก็เป็นลิงก์แบบอิจิโกะสีขาวเลยครับได้ในเรื่องของเมื่อเลือดคุณเต็มนะเมื่อค่า status ไอ้ไม่เมื่อค่า ตาคุณเต็มนะครับ คุณจะได้ในเรื่องของความแรงทุกอย่างแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเลือดคุณเต็มเนี่ยความแรงทุกอย่างคุณแรงขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของความแรงโจมตีอันนี้แตกต่างจากตัวข้างบนข้างบนเนี่ยอิจิโกะขาวคือเน้นไปแรงเต็มที่เอาไปใส่ตัวข้างแต่นี้เนี่ยเอาไว้ เผื่อคุณจะเล่นดันที่ คุณต้องการลด cooldown คุณต้องการลด cooldown ในตัวด้วยเราก็ต้องการความแรงในตัวด้วยเป็นลิงก์ที่ตอบโจทย์เลยได้ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความแรง ของการโจมตีนะความแรงของพลังโจมตีเนี่ยทั้งหมดแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดคุณเต็มเมื่อพลังกายเมื่อพลังกายคุณเต็ม อันนี้ตามที่บอกเลยครับเป็นลิงก์ที่ตอบโจทย์เลยสีเขียวใครที่ขาดลิงก์ดีๆสีเขียวอันนี้ตอบโจทย์นะครับ เป็นลิงก์ที่เหมาะกับการเล่นลงเล่นในด่านที่มัน ยาวระดับหนึ่งต้องการลด cooldown มาวน skill ให้ทันนะครับอันนี้ดี มาดูในส่วน ability ของยินกันบ้างนะครับ ability ของยินเนี่ยมีเพิ่มขอบเขตอ่าขอบเขตโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายของการโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสองอันนี้ไม่ตอบโจทย์นะเพราะว่าเขาเป็นสาย skill มันไม่ได้เน้นโจมตีปกติอยู่แล้วความแรงถ้าไม่ตาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของความแรงขึ้น hit skill บวกหนึ่งเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะปกติเนี่ยติดพิษเนี่ยติดเพิ่มสองวินะครับแล้วก็ยินไม่ติดพิษเองด้วยหลบเฉือนบวกสองทำให้ตัวละครตัวนี้หลบได้สามรอบนะครับก็ผิวระดับหนึ่งแต่ถามว่า ในรูปแบบการเล่นเก่งไหมต้องบอกเลยว่าธรรมดาเฉยๆนะครับพอที่จะเล่นได้เฉยๆนะครับทั้งสามตัวเป็นตัวละครที่แบบพอเล่นได้มันไม่ได้ตัวละครที่แบบหวือหวา เนาะอันนี้คือผมผมชอบนะที่เขาออกมาแบบนี้คือ ไม่ต้องเน้นเอามาเล่นแล้วไม่ต้องเอาเน้นเอามาเล่นมากก็ ขายลิงก์ไปเลยให้มัน ไปสักทาง ไปสักทางดีกว่าแบบ ติดขัดทั้งการเล่นติดขัดทั้งลิงก์ <laughs> ไอ้แบบนั้นมันค่อนข้างที่จะน่าเสียดายไปหน่อยนะถ้าติดขัดแบบนั้นนะครับอ่ะ ตัวสุดท้ายของตัวละครเกิดใหม่ในรอบนี้นะครับนั่นก็คือคุชิกิเบียวคุยะนะครับเวอร์ชันโกโก้โซไซตี้ก็โกโก้โซไซตี้ทั้งสามตัวนั่นแหละในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็แน่นอนยังคงเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเหมือนเดิม เป็นตัวละครรูปแบบสีฟ้านะครับ เอส พี อยู่ที่แปดร้อย ห้าสิบเจ็ดหน่วย ใช้ได้นะสูงใช้ได้เลยนะครับเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับตียมทูตแรงขึ้นทำให้ตายทำให้ศัตรูติดเหน็บชาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนในเรื่องของลิงก์ ลิงก์ตั้งต้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิดใหม่อันนี้ตามที่ผมบอกนะมันแตกต่างจากงินนิดนึงของงินของงินเนี่ยถ้าเกิดเราว่าด้วยในเรื่องของความแรงของงินจะแรงกว่าเพราะงินเนี่ยมันบวกความเสียหายของการโจมตีแรงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเมื่อเลือดเต็มแต่ของเบลคุยะจะได้ในเรื่องของความแรง skill เท่านั้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเบลคุยะได้แค่ในเรื่องของ ไปบวกในเรื่องของ skill นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ย มันจะใช้ง่ายกว่าตรงที่ไม่ต้องเลือดเต็มแต่ความแรงมันจะต่ำกว่า นะครับอ่าความแรงมันจะต่ำกว่าแต่ก็เป็นลิงก์ที่ดีอันหนึ่งนะสำหรับผมผมมองว่ามันถ้าเกิดจะใช้ในการเล่นดาด มันก็ดีมันดูดีกว่าลิงก์ที่แบบ ลด cooldown อย่างเดียว อ่าอันนี้จะแบบ มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นหน่อยเพราะว่าได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งความแรง skill ก็เอาไปเสริม ในเรื่องความแรงได้เวลาคุณจะลงหอคอยลงดาดอะไรที่มันมีหลายๆดาด ลิงก์พวกนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลย นะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของ ability กัน ability ขอบเขตโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนงินเลยนะ <laughs> ความเสียหายถ้าไม่ตายแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกหนึ่งเมื่ออีกฝ่ายติดเหน็บชาติดเพิ่มไปเลยห้าวินาทีไม่ติดเหน็บชาเองแล้วก็ลงเฉินบวกหนึ่ง จริงๆ ability เหมือนกันแทบทุกตัวเลยนะครับ ability ทำมาคล้ายๆกันเลยกันสถานะตัวเองมีบวกอะไรพวกนี้นะ ก็ เล่นได้ไหมแต่ละตัวนะครับอันนี้สรุปละอันนี้สรุปเลยแล้วกันสามตัวละครเล่นได้ไหมแต่ละตัวเล่นได้เล่นได้ระดับหนึ่งหอคอยยังเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่า ตามที่ทุกคนทราบนะ เวลาผมเล่นหอคอยผมก็ยังใช้ตัวละครพวกนี้อยู่ในบางชั้นในการโดนล็อก นะครับพอมันเกิดใหม่ได้แล้วมันเก่งกว่า มันเก่งกว่าก่อนหน้านี้อยู่นี้อยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ ยังไม่เกิดใหม่ผมยังเอาไปผ่านหอคอยได้ ไอ้นี้เกิดใหม่มันก็จะผ่านง่ายขึ้น นะครับส่วนในเรื่องของคอนเทนต์ปกติมันลงได้อยู่แล้วนะครับหอน้ำหอมใหญ่น้ำหอมใหญ่ลงได้ไหม ลงได้ระดับหนึ่งครับแต่อยู่ที่คุณบังคับด้วยแล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้เก่งมากถ้าคุณรีบผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ <laughs> ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดเหมือนตัวละครใหม่ที่แบบ ความเร็วมันแตกต่างนะครับผมชอบเจอคำถามที่แบบพี่ตัวละครพวกนี้ยังเล่นได้อยู่ไหม ผมต้องใช้ว่ามันเล่นได้แทบทุกตัวแหละนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าตัวละครใหม่มันเร็วกว่ามันเก่งกว่าตัวละครพวกนี้มันเก่ากว่ามันไม่ได้เคลียร์เร็วเหมือนตัวละครใหม่ๆความเก่งมันเทียบกันไม่ได้ตัวใหม่มันเก่งกว่าในรูปแบบ gameplay ในรูปแบบ ability ต่างๆมันทำมาดูดีกว่าค่า status อะไรพวกนี้ นะครับไอ้พวกนี้มันเกิดใหม่ทำให้พอเล่นได้ขึ้นระดับหนึ่ง เก่งขึ้นระดับหนึ่งใช้คำว่าเก่งขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ประโยชน์ของตัวพวกนี้เนี่ยลิงก์เป็นลิงก์ที่ดี เนาะก็อย่างตามที่บอกจะมาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็ไอ้เจ้า อิจิโกะสีขาวเนี่ย มุ่งไปทางแรงเลย ความแรง skill เลือดเต็มความแรงเพิ่มขึ้นนะครับยี่สิบห้าบวกยี่สิบหกเมื่อเลือดเต็มอันนี้คือ ดีมาก ถ้าคุณจะไปใช้ตีกิวมันตอบโจทย์เลยแต่ถ้าคุณจะใช้ไปดันยาวๆอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามัน อาจจะติดในเรื่องของการวน skill ใช่ไหมว่าวนไม่ทันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้ในดันสั้นๆ raid boss ที่คุณมองดูแล้วว่า pattern ของคุณเนี่ยกับเพื่อนร่วมทีม มันสามารถจบ raid boss ได้โดยที่ skill คุณไม่ต้องรีมากก็ตอบโจทย์ งิน งินเบโคยะนี่ผมจับเป็นจำพวกเดียวกันเลยแล้วกันถึงมันจะแตกต่างกัน ในการใช้งานก็เถอะเพราะว่างินต้องเลือดเต็มเนาะแต่เบโคยะไม่ต้องเลือดเต็มแต่งินมันจะแรงกว่า แต่ว่าคล้ายๆกันนะครับได้เรื่องของลด cooldown แล้วก็ความแรงเข้าไปก็เอาไปใช้กระดันที่มันยาวๆได้เนาะ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับตัวละครเกิดใหม่ทั้งสามตัวละครใครมีบ้างไม่มียังไงก็บอกกันได้ใคร ชื่นชอบตัวอะไรก็บอกกันได้นะครับว่าแบบเออผมรู้สึกว่ามันดีขึ้น กว่าที่คิดนะเกิดใหม่ครั้งนี้ไม่ผิดหวังนะส่วนตัวผมก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับการเกิดใหม่ครั้งนี้ผมรู้สึก เกินที่คาดหวังด้วย เพราะว่ามันใช้งานจริงได้สามตัวละครเลยทั้งสามตัวละครผมว่าใส่เป็นลิงก์ใช้งานจริงได้หมด เลยมองว่า โอเคตอบโจทย์ตอบโจทย์สำหรับการเกิดใหม่นะในการลงเล่นมันก็ไม่ได้แย่อะไรอยู่แล้วทั้งสามตัวละครผมว่ามันเล่นได้ระดับหนึ่ง อ่าเล่นได้ระดับหนึ่งเลยนะครับรอรีวิวรอรีวิวผมมีทั้งสามตัวละครเลยนะครับหวังว่าอนาคตจะมีรีวิวเร็วๆนี้นะของยูริจิสงครามเลือดพันปีผมก็ยังไม่ได้ลงรีวิวเลยนะไอ้นั้นยังไม่ได้อัดเลยด้วย <laughs> นะครับเดี๋ยว ต้องรอดูอีกทีว่าจะลงช่วงไหนนะอาจจะไม่ได้ลงแบบ ตามกระแสตามเทรนที่แบบมันเพิ่งเกิดใหม่มาแล้วก็ลงเป๊ะอะไรอาจจะไม่แบบนั้นนะครับก็เลยลงสรุปไว้ก่อนเผื่อคนจะมาดูข้อมูลคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครที่ ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมก็แนะนำนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมเนาะในวันนี้ก็ต้องประมาณอ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับประมาณนี้เลยไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ